วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม คศหนึ่งแปดแปดสาม โลกทั้งใบได้ยินเสียงเดียวกัน เสียงนั้นไม่ใช่เสียงปืนใหญ่ ไม่ใช่เสียงสงคราม แต่มันคือเสียงคำรามของภูเขาไฟ กรากาตัว กรากาโตอา ที่ระเบิดกลางช่องแคบซุนดา ระหว่างเกาะชวา และสุมาตรา ประเทศอินโดนีเซีย แรงระเบิดมหาศาลทำให้เกาะทั้งเกาะแตกออกเป็นเสี่ยงๆ เคลื่อนกระแทกเคลื่อนที่รอบโลกถึง เจ็ด ครั้ง เสียงดังจนได้ยินไกลกว่า สี่พันแปดร้อย กิโลเมตร และบันทึกว่าเป็นเสียงที่ดังที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์ ในบางพื้นที่ของออสเตรเลีย ผู้คนคิดว่าเกิดการระเบิดจากอุกกาบาตตกโลก ขณะที่เรือในมหาสมุทรอินเดีย ได้ยินเสียงเหมือนฟ้าร้องไม่หยุดยาวนานหลายชั่วโมง ก่อนวันมหาอาเพศ หลายเดือน ชาวบ้านแถบช่องแคบซุนดา เริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติ ควันสีดำลอยขึ้นจากเกาะเป็นสายยาว เสียงคำรามจากใต้ดินดังก้องทุกค่ำคืน ลาวาและหินร้อนบางส่วน เริ่มพุ่งขึ้นเป็นระยะระยะ แต่เพราะกรากะตัวเคยปะทุเล็กๆมาหลายครั้งในอดีต ผู้คนจึงไม่คิดว่ามันจะนำพาหายนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของมนุษยชาติ บ่ายวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม คศหนึ่งแปดแปดสาม เกาะเริ่มสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ภูเขาไฟระเบิดเป็นระลอก ควันและเถ้าพวยพุ่งสูงขึ้นสู่ท้องฟ้ากว่าหลายหมื่นเมตร แรงระเบิดแรกทำให้คลื่นกระแทกสาดเข้าไปใส่เรือที่แล่นอยู่ใกล้ฝั่ง ลูกเรือหลายคนหูหนวกชั่วขณะจากแรงอัดของเสียง ตลอดทั้งคืน เสียงคำรามของโลกดังไม่หยุด เหมือนมีสัตว์ยักษ์ใต้ดินกำลังตื่นขึ้น รุ่งเช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม คศหนึ่งแปดแปดสาม เวลา สิบนาฬิกาสองนาที เกิดการระเบิดครั้งสุดท้ายและรุนแรงที่สุด เสียงนั้นดังจนเครื่องวัดความดันอากาศทั่วโลก จับคลื่นแรงสั่นสะเทือนได้ คลื่นกระแทกเคลื่อนไปรอบโลกถึง เจ็ด รอบภายใน ห้า วัน ขี้เถ้าภูเขาไฟจำนวนมหาศาลถูกพ่นขึ้นสูงถึง แปดสิบ กิโลเมตร เหนือพื้นโลก และตกลงมาปกคลุมทั่วภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คลื่นสึนามิที่เกิดจากการยุบตัวของภูเขาไฟสูงกว่า สี่สิบ เมตร ซัดเข้าฝั่งด้วยความเร็วเกิน เจ็ดร้อย กิโลเมตร ต่อชั่วโมง หมู่บ้านกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ แห่งถูกกวาดหายไปในพริบตา เสียงร้องขอชีวิตถูกกลืนหายไปพร้อมกับคลื่นลูกมหึมา บันทึกระบุว่ามีผู้เสียชีวิตกว่า ส สามหมื่นหกพัน คน และร่องรอยของภัยพิบัติยังคงหลงเหลืออยู่บนชายฝั่งทั้งสองด้านของช่องแคบซุนดา แต่ผลกระทบของกรากะตัวไม่ได้หยุดอยู่ที่เอเชีย ขี้เถ้าภูเขาไฟปกคลุมชั้นบรรยากาศทั่วโลกเป็นเวลาหลายเดือน พระอาทิตย์ตกในยุโรปและอเมริกากลายเป็นสีแดงฉาน ท้องฟ้ายามเช้ามีแสงสีชมพูอมม่วงที่ไม่เคยเห็นมาก่อน นักวิทยาศาสตร์ในลอนดอนบันทึกว่า ดวงอาทิตย์เหมือนก้อนถ่านที่กำลังลุกไหม้ อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกในปีถัดมาลดลงราว หนึ่งจุดสอง องศาเซลเซียส ฤดูกาลเพี้ยนไปทั่วโลก ฟ้าแดง ฝนขาดช่วง และพืชผลจำนวนมากล้มตาย ในเวลานั้น หลายคนเชื่อว่ากรากะตัวได้สิ้นสลายไปแล้ว เพราะเกาะทั้งเกาะหายไปจากแผนที่ เหลือเพียงทะเลเดือดพล่านและควันกำมะถัน แต่ธรรม
ชาติไม่เคยหยุดหายใจ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ภูเขาไฟลูกใหม่ ค่อยๆ ผุดขึ้นตรงกลางทะเล ผู้คนตั้งชื่อให้มันว่าอนักกรากาตัว ลูกของกรากาตู มันยังคงปะทุเป็นระยะระยะจนถึงปัจจุบัน เหมือนคำเตือนว่า พลังของโลกยังไม่เคยดับไป เสียงระเบิดของครากาโตไม่ได้เป็นเพียงเหตุการณ์ธรรมชาติ แต่มันคือเสียงของโลกที่ตะโกนเตือนมนุษย์ว่า ความยิ่งใหญ่ของเราเป็นเพียงเศษเสี้ยวเมื่อเทียบกับพลังของธรรมชาติ มันสอนให้เรารู้ว่า โลกสามารถเปลี่ยนแปลงได้ในชั่วข้ามคืน และในทุกความสงบ มีพลังที่พร้อมจะตื่นขึ้นได้เสมอ